ให้ประกันตัวแล้วนักแบดทีมชาติและหลานชัชเตาปูนอุ้มนักศึกษาทวงหนี้ซ้อมจนอ่วมตำรวจคุม5ผู้ต้องหาอุ้มนักศึกษาทวงหนี้พนันรวมทั้งหลานชัชเตาปูนบดินทร์อิสระหลังนักแบดมินตันทีมชาติไทยส่งตัวฟ้องตามศาลธัญบุรีปมอุ้มเหยื่อทวงหนี้พนันบอลแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายกักขังหน่วงเหนี่ยวและพยายามกรรโชกทรัพย์ก่อนทนายยื่นเรื่องขอประกันตัวชั่วคราวโดยศาลอนุญาตให้ประกันตัววงเงินคนละ 50,000 บาทล่าสุดเมื่อวานก่อนจากกรณีนักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังย่านรังสิตถูกอุ้มไปทำร้ายร่างกายทวงหนี้พนันฟุตบอลโลกและหนี้ส่วนตัวเป็นเงินจำนวนกว่า1 ล้านบาทต่อมาบิดาของผู้เสียหายโทรเจรจาต่อรองนำเงิน 100,000 บาทมาไถ่ตัวลูกชายคืนก่อนคนร้ายนำมาทิ้งข้างถนนรังสิตนครนายกฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลเปาโลรังสิตสภาพสะบักสะบอมแล้วหลบหนีไปหลังเกิดเหตุผู้เสียหายเข้าแจ้งความตำรวจสภ.คลองหลวงดำเนินคดีกลุ่มผู้ต้องหาและออกหมายจับผู้ก่อเหตุ2 ใน 5 คนไปแล้วจนกระทั่งเช้าวันนี้ผู้ก่อเหตุทั้ง5คนได้เข้ามอบตัวต่อพนักงานสอบสวนสภ.คลองหลวงในที่สุดเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาผู้ต้องหาประกอบด้วย1นายสิทธิโชคธรรมรักษาอายุ31ปีหลานชายชัชเตาปูน2นายบดินทร์อิสระอายุ31ปีนักแบดมินตันทีมชาติไทยและยังได้เหรียญทองจากการแข่งขันซีเกมส์ 2019 ที่จัดขึ้นที่ประเทศฟิลิปปินส์ 3. นายอนุสรณ์บุญเลี้ยงอายุ 42 ปี 4. นายทวีศักดิ์อินอุ่นโชติอายุ 50 ปี และ 5. นายพลกฤษสุขสำราญอายุ 44 ปีโดยพนักงานสอบสวนพันตำรวจตรีอมรเทพใหม่มาสารวัตรสอบสวนสภ.คลองหลวงเจ้าของคดีได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดรวม5คนเข้าห้องพนักงานสอบสวนชั้น2เพื่อทำการสอบสวนพร้อมแจ้งข้อหารวมกันทำร้ายร่างกายกักขังหน่วงเหนี่ยวและพยายามกรรโชกทรัพย์ใช้เวลาในการสอบสวนสอบปากคำผู้ต้องหานาน5ชั่วโมงจากนั้นเวลา 14 นาฬิกาพนักงานสอบสวนพร้อมตำรวจสืบสวนสภ.คลองหลวงคุมตัวผู้ต้องหาทั้ง5คนไปส่งฟ้องศาลจังหวัดธัญบุรีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปในเบื้องต้นทนายความของผู้ต้องหายื่นเรื่องขอประกันตัวศาลจังหวัดธัญบุรีอนุญาตให้ประกันตัวได้โดยผู้ต้องหาวงเงินคนละ 50,000 บาทคดีนี้สืบเนื่องจากเมื่อช่วง6เดือนที่ผ่านมานายอัครพลผู้เสียหายเป็นอดีตนักศึกษาไปยืมเงินกลุ่มผู้ต้องหาเป็นเงิน2ส่วน ส่วนแรกเป็นหนี้ที่ทำธุรกิจขายบุหรี่ไฟฟ้าร่วมกันเป็นจำนวนเงิน 450,000 บาทภายหลังนายอัครพลนำเงินไปใช้ส่วนตัวส่วนที่2หนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหาปล่อยเครดิตให้นายอัครพลเล่นการพนันออนไลน์เป็นเงิน 550,000 บาทรวม1ล้านบาทจากนั้นกลุ่มผู้ต้องหาทวงเงินเรื่อยมาก่อนเกิดเหตุนัดนายอัครพลไปที่บ้านย่านเตาปูนเพื่อทวงเงินแต่ไม่มีให้จึงถูกทำร้ายร่างกายแล้วยึดรถวอลโว่ XC 60 สีดำทะเบียนคระฆังกไก่678กรุงเทพมหานคร ราคา 3.4 ล้านของผู้เสียหาย คาดว่านำไปจำนำ ต่อมาผู้เสียหายไปเที่ยวร้านเรดย่านรังสิตถูกกลุ่มผู้ต้องหาตามไปทวงหนี้และลากตัวไปรุมทำร้าย อุ้มขึ้นรถไปที่โกดังแห่งหนึ่ง แล้วซ้อมจนน่วม จากนั้นโทรศัพท์ไปหาพ่อของผู้เสียหาย ต่อรองใช้หนี้ 100,000 บาท ส่วนที่เหลือจะแบ่งชำระให้เป็นงวดงวด กระทั่งนายอัครพลถูกปล่อยตัวไว้ที่ข้างถนนรังสิตนครนายก เข้าแจ้งความดำเนินคดีที่สภ.คลองหลวง สืบจากข่าวรายงาน